ทำอะไร ทำอะไรกับขาตัวเอง อันแน่ ทำอะไรอ่ะ <laughs> หนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ขาละขาละสองขาละ หนีไปไหน ตกแล้วตกบันไดนะเอ้ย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 ล่วงล่วงล่วง
Good morning. ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อ้าวเด็กๆเช้านี้อยากกินอะไรกัน เดี๋ยวป๊าป๊าทำ American breakfast ให้เอาไหม อาหารเช้านะโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงโอเค พี่น้องชาวไทยครับหลายคนเห็นแต่โฆษณากระทะโคเรียคิงในโฆษณาครับวันนี้ครับวูดดี้อยากจะบอกนะครับว่าเราจะมาทดสอบความพิเศษกันนะครับว่ากระทะโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรนะฮะทำไมทำวูดดี้อย่างนี้ครับ
เอารุ่นใหม่อันนี้
ฮะ
อันนี้มันรุ่นเก่า
อ้าวตายแล้ววูดดี้มายืนกับกระทะ
แล้วเสียงเป็นอะไรนี่เป็นไง
เป็นวูดดี้อ้าว
เป็นไงเนียนไหม
เดี๋ยว
ซิลิโคนพรีเมียม ไปนวดหน้า
ทัพพีมาจากไหนเนี่ย
มันมากับไอ้นี่แหละชุดใหม่นี่แหละเอาตกเลย
โอ้ตายไม่น่าเชื่อเลยนะครับรุ่นใหม่แถมตะหลิวด้วยนะครับ
แล้วกันเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเอาไปล้างก่อนแป๊บนึง นี่เขาล้างวิธีใหม่นะคะเขาใช้แค่นี้แหละล้าง
เอาผ้ามาเช็ด
ไม่ต้องเช็ด
อ้าว เฮ้ย
ขอลองจับขอลอง
เนี่ย
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับหลายคนพี่น้องชาวไทยเห็นแต่ในโฆษณานะครับว่ากระทะโคเรียคิงนั้นมันมีความพิเศษอย่างไรกระทะโคเรียคิงนี้เป็นรุ่น
จับ ขอลองจับหน่อย ไม่มี ขอลองจับหน่อย
Diamond Series นะฮะมันยังยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียด้วยนะครับ
อาป้า
มาพร้อมตะหลิวซิลิโคนระดับพรีเมียม มีนวัตกรรมไทเทเนียม
ไม่ใช่
อ๋อ
เขาเรียก
อ้าว
นวัตกรรม
อ๋อ
titanium base
อ๋อ ก็ไม่เก่งอังกฤษอ่ะ
โอ้โห โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะขายของกันทั้งผัวทั้งเมียเลยนะครับโอ้โห เช้านี้ป๊าป๊าจะทำอาหารให้กินกันดีกว่านะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเตาก่อน
เอาไม่ต้อง
อ้าว
warm รุ่นนี้ไม่ต้อง warm แล้วเพราะว่ามันร้อนเร็วมาก
เอาเหรอ อ๋อ ก็รุ่นเก่ายังต้อง
เพราะว่า
warm อยู่เลย
อันนั้นมันรุ่นเก่ามันร้อนแป๊บเดียวเองพอเราจะใช้ปุ๊บเราเปิดปั๊บเลยนะครับขอขนมปังหน่อยครับ
อ๋ อ
ป้าป้า เฮ้ยป้าป้าดูใครเป็นทน
ว้าว
ขนมปังปิ้งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
โชว์ ซอก้า
นี่
ขนมปังปิ้ง
ป้า
ขนมปังปิ้งภาษาอังกฤษว่าอะไร
ขนมปังจริง
โอ้สำเนียงได้เลย อันนี้ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะ นี่
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ไม่ต้องใช้น้ำมัน ใครจะใส่ท็อปปิ้งใส่เลย
แครอทหนูขอแฮมหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย โอ้ยกระจายกระจายหน่อยสิคุณ
ดีไปดี
อ้าวใส่แฮมนะฮะ
กระจาย เตี้ยๆหน่อย
ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ
โอ้โหเก่งมาก
ออก้าต้องล้างมือนะลูก
One two three four
นี่
ว้าว
ว้าวใส่ชีสใส่ชีส
ไม่ติดกระทะจริงๆด้วย
ตัวเล็กแล้ว A
และ
B C D และในที่สุด E F G
นี่
H
ดูฮะ
I J
แค่เช็ดกระทะ
K L M N O P
เบาๆ ชุบน้ำเบาๆหมาดๆเช็ดออกเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย โอ้โห กระดาษใหม่สวยงามสบาย
เฮ้ย
โอ้ย
นี่นี่
โอ้ยอ้าวมา
อยากใส่แฮม อยากวาง
พอ
ปกติเบคอนเนี่ยเราทำเนี่ยบางทีมันติดกระทะนะ เนี่ยไม่ติดเลย
อืม
เออ อืม มายืนกินข้างหน้ามา ลงมาลูก
สะอาดเรียมเลยนะฮะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ ที่จะไม่โทรไม่ซื้อไม่สั่ง ไม่กิน ต้องกินแล้วเพราะป๊าป๊าทำดู
เขาสุกจริงๆ
โอ้โห
โอ้
ลอง
เค็มมาก
อ้าว
ใส่เกลือมันจะขนาดนั้นน่ะ
W F
ไม่นะไม่นะ
<laughs> ก็ล้อเล่น
อย่า พูดงี้วูดดี้เคืองนะ
<laughs>
อร่อย
ว้าว
อ่ะ
ชิมหน่อย
สุดยอดมากเลยอ่ะวูดดี้ เฮ้ย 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 ตกใจ เอาละครับวันนี้เราพา เด็กๆวันหยุดนะฮะพามา
ป้าเขียน
ให้เขาอยู่กับธรรมชาติน่ะแบบพามาเที่ยวไร่ เที่ยวสวนเขาเรียกเที่ยวสวนแล้วก็ให้เขาอยู่กับสัตว์เลี้ยงเป็ดว่ายน้ำในคลองเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหมดเลยนี่เล้าเป็ดล้วนๆนะฮะ โดยมีแม่ห่านนะฮะแม่ห่านก็กำลังท้องเตรียมจะออกไข่อยู่เดี๋ยวเราจะไป ดูกันดีกว่าว่าวันนี้ เด็กๆจะ มาเล่นซนอะไรกันบ้างที่นี่
แพะลองจับ ลองดม มันไม่ใช่ sand มัน rice bran flour. Rice bran flour has a lot of protein in it. จะมีโปรตีนสูงมากนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งที่ลอยในคลอง คุณลุงเขาจะพายเรือทุกเช้าเขาจะเก็บให้เรา Number three, what is this? ตัวนี้เป็นอะไร The last one. Show me and แตะลิ้น ลองชิม
แตะลิ้นเลยลูก แตะเลย
เลีย
มันไม่สกปรกหรอกลูก
อ่ะเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วใส่น้ำถังละ 3 กระบวย Okay. Do a stir like that. Yeah. All the way round, like
คือเรากินหมูมาเยอะอ่ะ วันนี้เราก็ต้องทำอาหารให้หมูกินบ้าง
เอ๊นั่งให้ดีนะลูกนั่งให้ดี เอากอดไว้ลูกกอดไว้เงยหน้าขึ้นลูกเอ๊ เท่เท่ จับไว้ดีลูก จับไว้ดีนะลูก
ขายลูกชิ้นเหรอ ฮะ โห ลูกป้อนอาหารม้า
เร็วๆ
โอ้ จะดูสภาพแม่
จะตายละ
หน้าป้อนอาหารเหลือเกิน
เอาลูก นั่งเลยลูกนั่ง
Sometimes แต่ไม่บ่ Yeah, gently. Gently, please don't pull them.
เรียกต้น อะไร ต้นไหนเด็ดออกมาเอาเด็ดออกมาชิม
ยากันยุงได้ไหมยากันยุง
เหมือนอะไร เออเก่งมาก
ยากันยุง มันกินได้ไหมครับ
กินไม่ได้ครับอันนี้ต้องเอาไปต้มน้ำครับ
ค่ะ กินได้จริงเหรอ
กินได้เดี๋ยวลองไหมล่ะ
อันนั้นใช้ไปทำยากันยุงออกไปไม่ได้
Last one! Last one!
อันนี้นะคะเป็นเมล็ดถั่วเขียวนะคะ แต่เอ๊ะเราปลูกถั่วเขียวแต่มันโตมากลายเป็นต้นถั่วอะไร
ถั่วยักษ์
ฮะถั่วยักษ์
มันไม่ติดหรอก แดงหน่อยนะ
ดูชื่อออก้า เฮ้ย ไหนอะ
ไม่เขียนชื่อ
ไหนชื่ออะ
ไม่เขียนมานี่เดี๋ยวอ๋อก็มันจะไม่รู้อ่ะมาเดี๋ยวพี่เขียนให้
นี่เขาเขียนชื่อแบบนี้
เม็ดตัวไหน From the green one or the brown one? แน่ใจเปล่า ใช่แล้วถูกต้อง แล้วก็รู้เปล่าเราจะติดที่หน้าต่างทำไม เพราะอะไร
แดด
ถูกต้อง ไม่มีแดดขึ้นไม่ได้
เมื่อกี้สนุกไหมแล้วก็
สนุกอ้าว
ชอบอะไรมากที่สุดเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ชอบอะไร
เก็บไข่ ก็ชอบไปเก็บไข่นี่แหละ
ชอบเก็บไข่ เบิ้ลรอบสองเลย จานที่สองอันเนี้ย เต็มที่นะ โอ้ย ใครทำหกอ่ะ
ฟ้า
ถูกต้องครับ เด็กๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
Good morning. ไม่เราก็จะใส่ไข่เอ้ยกลัว One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. A B C D E.
เอาละฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอันนี้ความสูงกว่า 5 เมตรนะฮะอันนี้เขาเรียกอะไรพี่ออ
สปริงดูดแมว
zipline ครับ สปริงดูดแมวอะไรเรา
zipline
zipline นะฮะล็อกขาแน่นๆโอเคไป โอ้ยพี่ออ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกาะไว้เกาะไว้ เกาะไว้ อย่างหงายท้องนะอย่างหงายท้อง โอ้ย โอ้ ใจจะขาด เป็นไงออก้า ไม่เล่นไม่เล่นแล้ว เฮ้ย
ไม่เล่นแล้วผิดกฎกติกาแล้ว เออนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ ทำไม
กฎกติกา
ทำไมอ่ะครับ โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลยเอาก้าเลยกระโดดเลย โชว์หน่อย มาเฮ้ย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 ไหวเปล่า ว้า ว้า เอาละฮะต่อไปเป็นพี่ออ เฮ้ย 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 โอ้ เก่งมาก
เป็นไงลูกขนาดกลัวนะ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวต้องบอกว่าสนุกลูก
หนูไม่อยาก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวได้อีกรอบ
ไม่เอา
ไม่เอาเลย เก่งมากลูกหนูมานี่ก็เก่งแล้วนะเนี่ย
สนุกไหม เออ เก่งมากเลย
ไม่เล่น
เอาไม่เล่นใช่ไหมอ่ะไม่เล่นงั้นไปกระโดด ร้องทำไมอ่ะ นี่ดูออก้าดิ ออก้า เอ้ย เก่งมาก เอาอีกไหม ไม่เอาแล้วเหรอ เฮ้ยออก้าพายเรือคนเดียว ดูดิ นึกว่าหายไปไหน พายเรือคนเดียวแล้ว ออก้าออก้า ออก้าพายมานี่ดิมาแล้วออก้ามาแล้วออก้ามาแล้ว
Mommy first and then Ty, okay?
ไปไหนไปไหนพายไปไหนแล้วออก้า ไปเฮ้ยออก้าพายไปในเขตที่เขา ไม่ให้เอาเข้าแล้ว
Come over here, come to me.
สงสัยเห็นทีป๊าป๊าต้อง ไปช่วยแล้วล่ะ ป๊าคือฮีโร่ของทุกคน เพื่อลูก ออก้าป๊าป๊ามาช่วยแล้ว ช่วยด้วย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  เอ้า จะไปช่วยออก้าแต่ออก้ามาช่วยเราโอ๊ยตายสนุกจังเลย
หนู ขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe ถึง 100 subscribe แล้วขอให้ทุกคนติดตาม ขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe
การพูด เร็ว
หนูขอให้พี่ ขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe ถึง1 ล้าน subscribe นะคะ ขอให้พี่ๆทุกคน
ถ้ากดแล้วจะระเบิดตุ้มเลยนะครับ ขอบคุณนะครับหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวพี่หวังคนเดียว